คือทั้งสองสูตรสองฝาเนี่ยอ่ะ วัวป่วยนะคะ สัตว์ป่วย สัตว์ท้อง สัตว์เล็ก สัตว์ ตัวผู้ตัวเมียกินได้หมด กินได้ทุกช่วงวัยนะคะนะทุกฝาเลย เราเราไม่เราไม่เก็บ เราไม่ทิ้งนะคะ <laughs> จริงๆไม่มีใครทิ้งหรอกเนาะ คืออยากจะเก็บไว้แบบว่า จะเก็บไว้ให้วัวอีกตัวหนึ่งสำหรับเดือนหน้านะคะ เขาจะเพื่อจะให้เขาผสมอย่างเงี้ยอ่า ก็ได้เช่นเดียวกันมันเก็บได้นานหกเดือนค่ะ ถ้าเปิดแล้ว แต่ถ้ายังไม่เปิดใช้งานนะคะ มีหลายคนเนาะอ่ะช่วงที่โปรโมชั่นเมื่อกี้นี้โอ้ยโปรเดือนแห่งความรักของเราถล่มทลายมากเลยนะคะ <laughs> แพ็คแทบไม่ทันขายดีมาก มีบางคนซื้อโปรเดือนแห่งความรักของเราไปตุนไว้เยอะเหมือนกันนะคะอ่ะเอาสองสามเซตก็มี ถามว่าเก็บได้นานไหมนะคะ ถ้ายังไม่เปิดมันเก็บได้ ห้าถึงเจ็ด ปีเลยค่ะคุณพี่เนาะเก็บในที่ปกติอุณหภูมิปกติเนี่ยแหละค่ะในบ้านเรา